จากการลงพื้นที่สำรวจโบราณสถาน ในพื้นที่ภาคอีสานอย่างต่อเนื่อง เราพบหลักฐานการตั้งถิ่นฐาน วิถีชีวิตชุมชน ตลอดทั้งวิศวกรรมศาสตร์ของบรรพชนในครั้งโบราณจำนวนมาก วันนี้อาจารย์สรรสนธิบุญโยทยาน นักพิภพวิทยา นักดาราศาสตร์ จะพาทุกท่าน ร่วมเรียนรู้ประวัติศาสตร์โบราณคดี ณ ปราสาททองหลาง บ้านหนองอ้ม ตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปราสาทแห่งนี้มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี บรรพชนในยุคโบราณ มีเรื่องราวความเชื่อ ที่สอดคล้องกับทิศทางของดวงดาวได้อย่างลงตัว ติดตามไปพร้อมกันครับ
อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีปราสาทขอมที่ชื่อว่าปราสาททองหลาง สารบบของข้อมูลเนี่ยระบุว่าปราสาทหลังนี้สร้างในสมัยยุคขอมปาปวน แต่ว่าพอผมเข้าไปศึกษาในรายละเอียดดูจากรูปร่างสันฐาน ดูจากวัสดุที่ใช้ แล้วก็ดูจากวัตถุพยานแวดล้อมแล้วเนี่ยผมมีอีกมุมมองหนึ่งครับว่าปราสาทหลังนี้อาจจะเก่าแก่กว่ายุคขอมปาปวนก็ได้ ลองตามมาดูครับว่าผมจะวิเคราะห์อย่างไร จะไล่ไปทีละแง่มุมครับ แง่มุมแรกนั้นขอพูดเรื่องดาราศาสตร์ก่อน ปราสาทหลังนี้เนี่ยถ้าเราใช้ Google Earth แล้วก็ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เข้าไปจับ พบว่าวางตัวในแนวทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกแท้ ก็หมายถึงปราสาทหันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกแท้ที่มุมกวาด เก้าสิบ องศาจากทิศเหนือ ภาษาวิชาการเขาเรียกว่าเป็นมุมอาซิมุต เก้าสิบ องศา ดูครับว่าทำไมเขาถึงสร้างปราสาทหลังเนี้ยให้ทำมุมตรงกับดาราศาสตร์ ถ้าเราย้อนกลับไปครับใช้โปรแกรมดาราศาสตร์เนี่ยประกบกับโปรแกรมของ Google Earth แล้วก็เอาพิกัดของปราสาทหลังเนี้ยเข้าไปใส่ในโปรแกรม ประมวลผลออกมา เราจะเห็นว่าดวงอาทิตย์เนี่ยขึ้นที่ทิศตะวันออกแท้ตรงหน้าปราสาท แล้วก็ตอนเย็นอาทิตย์อัสดงตกที่ข้างหลังปราสาทพอดีครับ ก็อยู่ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้น เก้าสิบ องศา พระอาทิตย์ตก สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ก็มาถึงคำถามที่ว่าทำไมต้องสร้างปราสาทหลังนี้ให้วางตัวสอดคล้องกับหลักดาราศาสตร์ที่ว่า ถ้าเรากลับมาดูครับ ปฏิทินของขอมเนี่ย ในยุคนั้น เขาใช้มหาศักราชไม่ใช่ปฏิทินแบบนี้นะ ในวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันออกแท้เนี่ย เขาเรียกว่าวันวิสุวัตปีหนึ่งมีสองครั้งครับคือวสันตวิสุวัตกับศาสตวิสุวัตกลางวันจะเท่ากับกลางคืนพอดี การสร้างปราสาทในยุคนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าวันวสันตวิสุวัตถ้าเทียบกับปฏิทินปัจจุบันเนี่ยตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองมีนาคม วันนั้นถือเป็นวันปีใหม่ของปฏิทินมหาศักราช ผู้ที่สร้างปราสาทเนี่ย มีเจตนาที่จะต้องทำพิธีสำคัญทางศาสนาครับ แล้วก็มีการประกอบพิธีโดยใช้การเทน้ำข้างบนศิวลึงให้น้ำเนี่ยไหลลงไปที่ฐานโยนีแล้วก็ไหลออกไปทางท่อสมสูตรแม้ว่าปราสาทหลังนี้ จะ หาไม่เจอศิวลึงหาฐานโยนีก็ไม่เจอหาท่อสมสูตรก็ไม่เจอเป็นไปได้ครับว่าถูกดัดแปลงในยุคหลังๆทำให้สิ่งเหล่านี้หายไป ปราสาททองหลางนั้นไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายครับเขามีคู่แฝดอยู่ชื่อว่าปราสาทบ้านเบนอยู่ห่างออกไปเนี่ยประมาณสิบสองกิโลเมตรครับ นั้นปราสาทบ้านเบนกับปราสาท ทองหลางเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกันครับก็คือเป็นปราสาทสามหลังแล้วก็สร้างด้วยอิฐเป็นอิฐเผาฐานนั้นเป็นศิลาแลงเหมือนกันครับมีรูปร่างเหมือนกัน วางตัวในทิศทางดาราศาสตร์ก็เหมือนกันคือหันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกแท้เหมือนกันทั้งคู่ ปราสาทสองหลังเนี้ย ถ้าเรามาพิจารณาให้ดีๆครับจะเห็นว่า มีลักษณะการก่อสร้าง ที่คล้ายคลึงกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัสดุที่ใช้เนี่ยเหมือนกันครับคือตัวองค์ปราสาทนั้นเป็นอิฐเผาส่วนฐานปราสาทนั้นเป็นศิลาแลง คราวนี้ลองมาดูครับว่า ถ้าเราย้อนหลังไปนิดนึง ปราสาทหลังนี้เนี่ยน่าจะมีความเป็นมาอย่างไร ถ้าย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ที่ก่อนก่อนที่จะมีอาณาจักรขอมเกิดขึ้นนั้น แผนที่เนี่ยระบุชัดเจนครับว่าบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีและก็จังหวัดใกล้เคียงกันตอนภาคอีสานตอนล่างของประเทศไทยเนี่ยรวมทั้งประเทศกัมพูชาประเทศลาวแล้วก็เวียดนามบางบางส่วนในปัจจุบันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย นักประวัติศาสตร์เขาตั้งชื่อว่า อาณาจักรเจนละภาษาอังกฤษใช้คำว่า Kingdom of เจนละ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีหลักฐานว่า ปราสาทที่เก่าแก่ในยุคเจนละในประเทศไทยเนี่ย ที่เห็นชัดเจนเลยนะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับนั่นคือปราสาทภูมิโปนปราสาทภูมิโปนนั้นเนี่ย จริงๆแล้วทุกวันนี้เหลือปรางตรงกลางเนี่ยเพียงอันเดียวแต่ว่า ถ้าเราไปดูในเชิงลึก จะพบว่าปราสาทภูมิโปนนั้นเป็นปราสาทสามหลังเรียงตัวกัน ในแนวทิศเหนือ กับทิศใต้แล้วก็หันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกแท้ เป็นไปได้ครับว่าปราสาททองหลางเนี่ยกับปราสาทบ้านเบน ก๊อปปี้แบบนั้นมาจากปราสาทภูมิโปนเพราะว่า ลักษณะของการวางตัวก็เหมือนกัน ดูวัสดุการก่อสร้างก็เหมือนกันครับเป็นอิฐเผาแล้วก็ฐานนั้น เป็นศิลาแลง ถ้าเรามาดูเปรียบเทียบอีกครับว่าปราสาทขอมในยุคแรกๆเนี่ยที่เป็นอาณาจักรขอมแล้วนะหลังจากที่เจนละเขาล่มสลายไป เรายังมีปราสาทพระโคซึ่งอยู่ที่ใกล้ๆกับเมืองเสียมเรียบในประเทศกัมพูชา ปราสาทพระโคเนี่ยก็มาแบบเดียวกันครับ ฐานนั้นเป็นหินศิลาแลง แล้วก็ตัวองค์ปราสาทเนี่ยทำด้วยอิฐเผาแล้วก็มีสามปราสาทเนี่ยเรียงตัวกันในแนวทิศเหนือทิศใต้โดยปราสาทหันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกแท้เหมือนกันครับ จากสารบบข้อมูลปัจจุบันเนี่ย บอกว่าปราสาททองหลางนั้นสร้างอยู่ในยุคขอมปาปวน ผมก็เลยไปเอา ภาพของปราสาทที่สร้างในยุคปาปวนเนี่ยมาเปรียบเทียบครับอย่างที่สกลนครเนี่ยเรามีปราสาทนารายณ์เจงเวง แล้วก็ที่เมืองเสียมราชก็มีปราสาทที่ชื่อปาปวน พอเอามาเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ ปราสาทในยุคปาปวนนั้นเป็นองค์ปราสาทที่ทำด้วยหินทรายเกือบทั้งหลังเลยนะแล้วก็ฐานเนี่ยเป็นศิลาแลง ไม่ไม่มีปราสาทที่สร้างด้วยอิฐเผาครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาของปราสาทในยุคศิลปะของปาปวนนั้นเนี่ย ไม่ได้เหมือนกับปราสาททองหลางเลยก็แสดงว่า อาจจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับผมก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหม ว่าปราสาทหลังนี้เนี่ยเก่าแก่กว่ายุคขอมปาปวนแต่พอมาถึงยุคขอมปาปวนปุ๊บเนี่ยเขามีการมาเสริมเติมแต่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า renovate มีการขุดพบครับชาวบ้านเขาขุดพบ โบราณวัตถุเนี่ยเป็นรูปของเครื่องแต่งกายในยุคขอม ผมก็เลยเอามาวิเคราะห์อีกเหมือนกันว่าที่ปราสาทนารายณ์เจงเวงของจังหวัดสกลนคร เราก็มีภาพแกะสลักจากหินทรายเนี่ย เป็นรูปของทหารขอมกำลังสะพายอาวุธ เมื่อเปรียบเทียบ การแต่งกายแล้วเนี่ย ก็เห็นครับว่ามีความใกล้เคียงกัน เราจะเห็นว่า เอ่อ เครื่องแต่งกายที่พบที่ปราสาทเอ่อทองหลางนั้นเนี่ย ดูวิจิตรวิมาหลามากกว่าภาพของ เครื่องแต่งกายที่ปราสาทนารายณ์เจงเวง ผมก็วิเคราะห์ครับว่า เป็นไปได้มาว่า เครื่องแต่งกายอันนั้นเนี่ย น่าจะเป็นของชนชั้นสูงส่วนเครื่องแต่งกายที่พบ จากการสลักที่ปราสาทนารายณ์เจงเวงนั้นเป็นทหารเดินเท้าธรรมดาฉะนั้นการแต่งกายเนี่ยก็จึงมีความแตกต่างในเรื่องของรูปทรงในรายละเอียดไม่เหมือนกัน มาถึงประเด็นสุดท้ายครับ ปราสาทหลังนี้เนี่ยถ้ามองในภาพถ่ายทางอากาศ เราจะเห็นว่ามีร่องรอยของบารายเนี่ยอยู่ที่หน้าปราสาทขณะเดียวกันในสารบบก็บอกชัดเจนครับว่าปราสาททองหลางนั้นมีบารายแต่ว่าสภาพของบารายเนี่ยสูญหายไปหมดแล้วเหลือแต่ร่องรอยกลายเป็นที่ดินทำการเกษตรของชาวบ้าน ผมมีข้อมูลอย่างนี้ครับว่า บารายของปราสาทโดยทั่วไปเนี่ย เขาไม่ได้สร้างกันแบบนึกจะสร้างก็สร้างนะจะต้องหาภูมิประเทศที่มีลำน้ำ อย่างน้อยที่สุดก็ขนาดพอสมควรนะให้ผ่าน ทำไมเขาจึงต้องทำอย่างนี้เหตุผล เป็นเรื่องของวิศวกรรมการชลประทานครับเพราะว่าบารายเนี่ยไม่ใช่สระเก็บน้ำที่ฝนตกลงมาก็เต็มไม่ใช่ครับบารายนั้นเนี่ยเหมือนกับกล่องที่ยกขึ้นมาสูงจากพื้นดินเนี่ยหลายเมตรทีเดียวครับ เมื่อบารายถูกสร้างขึ้นแล้วเนี่ยเหมือนกับกล่อง จะต้องรอให้ แม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ล้นเอ่อขึ้นมาในในฤดูฝนครับพอแม่น้ำล้นเอ่อขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้ำก็ยกระดับขึ้นมา เข้าไปในตัวบาราย พอเข้าไปเต็มปุ๊บเนี่ยเขาก็มีหินมาปิดเหมือนกับประตูครับแล้วพอถึงหน้าแล้งเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บน้ำเนี่ยให้เต็มอยู่ในบารายเอาน้ำไปใช้ประโยชน์ในด้านการอุปโภคบริโภคก็ได้ไปใช้ด้านการเกษตรก็ได้แต่บารายนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์จริงๆคือเป็นทะเลสมมุติอันศักดิ์สิทธิ์ของความเชื่อในยุคนั้นครับ คราวนี้ผมก็มีตัวอย่างครับว่า เออหลายปีหลายครั้งเนี่ยผมไปที่เมืองเสียมราชประเทศกัมพูชา แล้วเวลาผมจะขึ้นเครื่องบินเนี่ย เออเป็นสายการบินเออขออนุญาตที่เอ่ยนามสายการบินเขานะคือบางกอกแอร์เวย์ เออผมก็บอกเคาน์เตอร์ที่เช็คอินว่าขอให้ผมเนี่ยนั่งตรงขวามือที่ติดหน้าต่างได้ไหมเขาก็ถามว่าจะจะไปทำอะไร ก็บอกเขาว่า ต้องการถ่ายรูปบารายที่ชื่อว่า The West บารายครับ เพราะว่าสนามบินที่เสียมราฐเนี่ยเวลาเครื่องบิน take off เราจะสามารถยิงมุมกล้องเนี่ยเข้าไปเห็นบารายอย่างชัดเจน แล้วก็ดู ผม ถ่ายภาพมาแล้วก็ซูมเข้ามาครับเห็นชัดเลยว่าบารายนั้นเนี่ยไม่ใช่สระที่ขุดลงไปในดินเขายกขอบขึ้นมาครับถ้าซูมจะเห็นชัดเจนเลยฉะนั้น คำว่าบารายเนี่ย จึงเหมือนกับกล่องเก็บน้ำแล้วถ้า ผมไปถ่ายภาพพื้นดินมาก็เห็นเป็นคันดินล้อมรอบครับยกขึ้นมาหลายเมตรมีประตูปิดเปิด ทั้งหมดเนี่ยเป็นการวิเคราะห์ในเชิงวิทยาศาสตร์ของปราสาทที่ชื่อว่า ปราสาททองหลางครับ